โอ้โห มีประเด็นเล็กน้อยปะทะคารมนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ไปอัดโกเก้แข้งตราหมีครับว่าไอ้ขี้แง หลังถูกแซวกลับเก่งไม่เท่ากับประธานเอ็มบัปเป้ครับเจอโกเก้แซวนะ ควันหลงจากเกมมาดริดดาร์บี้ครับเมื่อมีการเปิดเผยว่าวินิซิอุสจูเนียร์ครับฟาดปากกับโกเก้ระหว่างแมตช์ที่แอตมาดริดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดยับห้าประตูต่อสองนะครับ เกมนี้ฮูเลียนอัลวาเรสโชว์ฟอร์มเด่นนะเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่คว้าชัยชนะสำคัญในลาลิกาสเปนเลยครับ ส่วนฝั่งเรอัลมาดริดราชันทุกขาวแม้เอ็มบัปเป้กับอาร์ดากูแลจะยิง สองหนึ่ง แต่จากนั้นครับตราหมีคืนสี่ลูกรวดคว้าสามแต้มไปครองสำเร็จนะครับ ศึกเดือดในสนามยังลามไปถึงการประทะคารมระหว่างวินิซิอุสกับโกเก้โดยที่โกเก้เนี่ยแซะใส่ด้วยการหยิบชื่อเอ็มบัปเป้มาเย้ยนะครับ ด้วยการรายงานล่าสุดนะครับของมาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนเนาะก็บอกว่าเรื่องเนี่ย มันเริ่มจากที่วินิซิอุสจูเนียร์ครับด่าทางด้านโกเก้ว่าเป็นไอ้ขี้แง ซึ่งอีกฝ่ายก็หัวเราะใส่ก็คือโกเก้หัวเราะใส่ ก่อนที่ทางวินิซิอุสจูเนียร์ครับจะเหน็บกลับไปว่าแกชอบเอาเรื่องที่คุยกันเนี่ยไปบอกนักข่าวตลอดอืม โกเก้เนี่ยก็ไม่อยู่เฉยนะครับชี้ไปที่เอ็มบัปเป้ในเกมนะนะก็ชี้ไปที่เอ็มบัปเป้แล้วบอกว่านั่นแหละของจริง วินิซิอุสจูเนียร์สวนกลับทันทีว่าแน่นอนแต่ถ้าเขาเล่นกับฉันเราจะชนะได้มากกว่านี้ จากนั้นโกเก้ก็แซะอีกดอกบอกว่าเอ็มบัปเป้คนนั้นกำลังกินขนมปังของแกอยู่นะเปรียบเสมือนว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยกำลังแย่งสปอตไลท์จากวินิซิอุสจูเนียร์ไปหมดนะครับนอกจากความไม่แพ้แล้วครับมาดริดยังต้องเจอกับปัญหาใหญ่ในแนวรับเมื่อแดเนียลกาบาคาวเจ็บน่องต้องพักราวๆหนึ่งเดือนขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เจ็บอยู่แล้วพักถึงแปดสัปดาห์ทำให้ทีมของชาบี อลอนโซไม่เหลือแบ็คขวาอาชีพให้ใช้งานเลยณเวลานี้ ต้องเอาไปยืนจำเป็นนะครับโปรแกรมต่อไปครับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องบินไปคาซัคสถานเจอกับเจ้านั่นไครัตอามาตี้ก็คือคืนนี้แหละในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับก่อนจะกลับมาเปิดบ้านพบกับบียาร์เรอัลในลาลิกาสเปนซึ่งเป็นเกมสุดท้ายก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ คืนนี้จะเจอกับอัลมาตี้ในศึก ยู ซี แอล นะสำหรับราชันทุกขาวเรอัลมาดริดเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประทะคารมระหว่างวินิซิอุสจูเนียร์กับโกเก้นะก็ไปว่าเขาไอ้ขี้แง แล้วก็เจอทางด้านโกเก้สวนนะก็ประมาณว่าถูกอ่าเอ็มบัปเป้เนี่ยแย่งขนมปังไปกินหมดนะครับประมาณว่าโดนแย่งสปอตไลท์ไปหมดครับเพราะว่าเอ็มบัปเป้เด่นกว่าวินิซิอุสจูเนียร์อะไรอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเปรียบเปรยกันไปทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เวนรูนี่ครับไม่ทนครับโอ้โห ถือว่าเวนรูนี่เสี่ยหมูนะครับตำนานของแมนยูเนี่ย ก็บอกว่าทางด้านของฟลอเรนเวียสเนี่ยทำลายสมดุลของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงจริงหรือไม่นะครับเวนรูนี่ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษครับเชื่อว่าฟลอเรนเวียสครับสตาร์ความหวังใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นกำลังทำลายสมดุลของทีมเนื่องจากมิดฟิลด์ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์รายนี้ยังไม่สามารถปรับตัวเล่นในพรีเมียร์ลีกได้เลย เวียสเนี่ยย้ายมาท่ามกลางความคาดหวังมหาศาลหลังจากปิดดีลย้ายทีมที่สร้างสถิติแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากกับทางลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะอย่างไรก็ตามนะครับดาวยิงวัยยี่สิบสองปีรายนี้ครับยังทำผลงานไม่เข้าตาในอังกฤษและน่าประหลาดใจที่เขาถูกดรอปเป็นสำรองในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ซึ่งลิเวอร์พูลเฉือนชนะเอเวอร์ตันไป สองหนึ่ง ในช่วงท้ายเกม เมื่อได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมเยือนคริสตัลพาเลซเขายังคงเล่นได้อย่างน่าผิดหวัง โดยเหมือนพลาดโอกาสทองยิงไปตรงตัวดีนาเซนจากระยะเพียงห้าหลาจนกระทั่งถูกเปลี่ยนออกนาทีเจ็ดสิบสี่ จนถึงตอนนี้แข้งเยอรมันอย่างเวียสยังไม่สามารถทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้เลยจากการลงเล่นแปดนัดทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่ ที่น่ากังวลก็คือทุกครั้งที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกทุกนัดทำให้เกิดข้อสงสัยว่ากุนซือยังไม่มั่นใจในฝีเท้าของฟลอเรนเวียสหรือเปล่านะครับ เสี่ยหมูเวนรูนี่ก็บอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเวียสปฏิเสธไม่ได้เลยเขาคงกำลังพยายามค้นหาตัวเองเพื่อแก้ปัญหาและหาคำตอบนี้ให้ได้ผมว่าเขาเล่นได้โอเคนะแต่พอคุณเซ็นนักเตะเข้ามามากมายแบบที่ลิเวอร์พูลทำแทบทั้งหมดในนั้นเนี่ยเป็นแนวรุกใหม่โดยที่ยังมีโมซาลาห์อยู่ด้วยนั่นหมายความว่ามีการแข่งขันสูงมากๆและผมคิดว่า เวียส เนี่ยคือคนที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเขามีศักยภาพสูงจริงแต่สำหรับผมแล้วผมมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมนี้ได้ยังไง เสี่ยหมูเวรูนี่ก็เสริมต่อบอกว่า มันเป็นเงินจำนวนมากที่ใช้ไปและผมคิดว่า เวียส ทำให้สมดุลของลิเวอร์พูลเสียไปจากวิธีการเล่นของเขาแต่เขายังเป็นนักเตะชั้นยอดผมมั่นใจว่าเขาจะดีขึ้นแน่นอนเพียงแค่เริ่มต้นได้ช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง ด้วยความที่แนวรุกของลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยสตาร์ที่ยึดตำแหน่งอยู่แล้วครับรูนี่จึงมองว่า เวียส เนี่ยไม่สามารถแย่งตำแหน่งจากนักเตะอย่างโดมินิกโซบอสไลได้นะครับเขาบอกว่า ผมเห็นนักเตะหลายคนย้ายเข้ามาเล่นในลีกนี้แล้วต้องใช้เวลาสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เรื่องค่าตัวหรือความสามารถของนักเตะแต่ผมไม่เห็นว่าเขาจะเข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลได้ยังไง เขาเป็นกองกลางตัวที่สามหรือเปล่าสำหรับผมแล้วไม่ใช่เขาเป็นตัวรุกมากกว่าดังนั้นถ้าต้องเลือกระหว่างเขากับโซบอสไลผมเลือกโซบอสไลนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเสี่ยหมูเวนรูนี่นะฮะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ตียนี่ไรสเดอร์ครับบอกว่าโอกาสที่จะมาซบแมนซิตี้เนี่ยคือโอกาสที่ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆไรสเดอร์ครับมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของแมนซิตี้เปิดเผยถึงการตัดสินใจย้ายจากเอซีมิลานมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมองว่าเป็นก้าวสำคัญของอาชีพที่เขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ แข้งวัยยี่สิบหกปีอย่างตินนี่ไรสเดอร์ครับย้ายมาร่วมทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยค่าตัวราวๆเจ็ดสิบล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นกำไรมหาศาลสำหรับเอซีมิลานหลังซื้อตัวเข้ามาเพียงแค่ราคายี่สิบล้านยูโรจากอักมาเมื่อปี สอง พันยี่สิบสาม ไรสเตอร์ก็เปิดเผยครับหลังจากผลงานดีกับแมนซิตี้นะเขาบอกว่า ถ้าดูจากสิ่งที่ทั้งสองสโมสรทำได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมคิดว่านี่คือก้าวไปข้างหน้าในทุกด้านเลย แค่ด้วยจำนวนถ้วยแชมป์ที่พวกเขาคว้ามาและก็มองไปที่โค้ชและขุมกำลังของที่นี่มันคือระดับท็อป แม้เจ้าตัวยอมรับว่ายังรู้สึกผูกพันกับเอซีมิลานแต่ก็มองว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้เข้ามาหาเขาบ่อยๆเขาบอกว่า ผมยังมีความรู้สึกดีๆมากมายกับมิลานนะแต่โอกาสบางอย่างก็ผ่านมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตผมก็ต้องเลือกที่จะคว้ามันไว้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของติยานี่ไรสเตอร์บอกว่าโอกาสที่จะย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้บางทีมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆมีโอกาสก็ต้องรีบคว้าไว้สุดท้ายก็ได้ย้ายมาที่แมนซิตี้สมใจอยากแล้วก็มาอยู่กับทีมลุ้นแชมป์อย่างเป๊ป กูเดล่าที่ทำทีมอยู่นะครับ แมนซิตี้ก็ถือว่าจะขัดเกลาฝีเท้าของเขาเขาก็ถือเนี่ยมีความเก่งกาจอยู่แล้วนะฮะ มีความนิ่งพอตัวไม่ต้องปรับอะไรมากมายก็ถือว่าโอ้โหโชว์โชว์ผลงานแผงฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับติยานี่ไรสเตอร์นะครับ คืนนี้เจอกันครับเชลซีเจอกับเบนฟิก้าเวลาตีสองศึก ยู ซี แอล นะครับมูรินโญ่อวยเชลซีทีมเก่าครับว่ากลับมาลุ้นแชมป์ ยู ซี แอล ได้ณเวลานี้ โจเซ่มูรินโญ่นะน้ำมูครับกุนซือเบนฟิก้าเชื่อว่าเชลซีเนี่ยกำลังกลับสู่เส้นทางที่มันถูกต้องแล้วก็มีศักยภาพมากพอที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลนี้ อดีตกุนซือระดับตำนานของเชลซีอย่างมูรินโญ่เนี่ยซึ่งปัจจุบันคุมเบนฟิก้าเตรียมจะเจอกันในค่ำคืนนี้ครับ โจเซ่มูรินโญ่มองว่ายุคใหม่ของเชลซีเริ่มเข้าที่ละภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาแม้ก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวทางของสโมสรเชลซีในยุคของเจ้าของใหม่อย่างท็อดด์โบลี่ก็ตามนะครับมูรินโญ่ก็กล่าวนะครับบอกว่า ช่วงหนึ่งผมเองก็เคยตั้งคำถามเรารู้สึกว่าเชลซีเหมือนสูญเสียอัตลักษณ์ไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าพวกเขากลับมาอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้วพวกเขาไว้ใจเอนโซมาเรสกาและมอบอำนาจในการวางแผนแนวทางของทีมเขาปรับตัวเข้ากับปรัชญาสโมสรได้ดีมาก มูรินโญ่ครับยังชี้ถึงความสำเร็จของต้นสังกัดเก่าในฤดูกาลที่แล้วทั้งแชมป์ คอนเฟอเรนซ์ลีกแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพว่าเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ที่มีความมั่นใจและก็เสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาบอกว่า คอนเฟอเรนซ์ลีกคือรายการที่สร้างมาให้ทีมใหญ่คว้าแชมป์ผมเคยทำได้กับโรม่าและมันไม่ใช่เรื่องยากหากคุณเป็นทีมที่ใหญ่ส่วนคลับเวิลด์คัพแม้จะไม่ยิ่งใหญ่เท่าแชมเปี้ยนลีกแต่ตราแชมป์ทองคำเนี่ยก็ยังมีความหมายมากนี่คือครั้งแรกที่สโมสรใดสโมสรหนึ่งคว้าแชมป์รายการใหม่นี้ได้ขอแสดงความยินดีกับพวกเขานะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของน้ำหมูครับโจเซ่มูรินโญ่นะก็เชื่อว่าเชลซีเนี่ย สามารถลุ้นแชมป์ ยู ซี แอล ได้เลยนะถ้าฟอร์มแบบ มีแนวทางที่มันชัดเจนแล้วก็ไปในทิศทางที่มันถูกต้องอ่าเขาก็เคยประสบความสำเร็จกับเชลซีมาแล้วรอดูว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงครับสนุกสนานมากน้อยขนาดไหนรอติดตามได้เลยสำหรับเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับ